สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ ขณะนี้บัวบุษบงพาทุกท่านมาที่ เขาพนมไตรนะคะ หรือเขาหญิงนะคะ ซึ่งข้างบนนี้ก็เป็นที่ตั้งของวัดพนมศิลารามค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปวัดพนมศิลารามกันนะคะ ซึ่งวัดพนมศิลารามนี้นะคะเราสามารถมาทางด้านนี้ก็ได้นะคะ หรือจะ ขึ้นไปทางอุทยานด้านบนนะคะ ซึ่ง ไป ทางเขา พนมเปราะนะคะ แล้วก็เขาพนมกรอนะคะ ซึ่งเขาพนมเปราะนั้นนะคะ ก็จะเป็น ที่ตั้งของพระพุทธรูปองค์สีทองนะคะ ซึ่งบัวบุษบงได้พาท่านไปรับชมมาแล้วนะคะ และก็ตรงนี้ก็คือเขาพนมไตรนะคะ หรือเขาหญิงเนาะ ก็จะเป็นที่ตั้งของวัด พนมศิลารามค่ะ ด้านหน้าของวัดก็จะมีองค์พญานาคสององค์นะคะ อยู่ขนาบกับบันไดขนานกับบันไดขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชม วัดพนมศิลารามกันค่ะทุกคนมาค่ะ ซึ่งบันไดทางขึ้นของวัดพนมศิลารามนะคะ ก็จะเป็นประมาณที่ท่านเห็นนี้นะคะ ก็ ไม่ยาวมากแล้วก็ไม่ชันมากค่ะทุกคน เราก็ค่อยๆเดินขึ้นไปไม่ถึง 5 นาทีก็ขึ้นมาถึงด้านบนแล้วค่ะ ซึ่งด้านบนนี้นะคะก็จะเป็นที่ตั้งของวัดพนมศิลารามค่ะ ซึ่ง อยู่เบื้องหน้าของเราณขณะนี้ก็คือวัดพนมศิลารามค่ะทุกคน วัดร่มรื่นมากค่ะทุกคน เนื่องจากว่ามีต้นไม้อยู่เยอะมากค่ะ ใกล้ๆกับทางขึ้น ของวัดนะคะเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นเจดีย์ บรรจุอัฐิพระยาสุรินทร์ภักดีศรีพไทยสมัน หรือจรัญนะคะ เจ้าเมืองสุรินทร์คนที่ 8 ค่ะทุกคนนี่ค่ะ บริเวณนี้นะคะก็จะเป็น เจดีย์ที่บรรจุอัฐิของท่านเจ้าเมืองคนที่ 8 ของเมืองสุรินทร์ค่ะ อยู่ที่ วัดพนมศิลารามนะคะ บนยอดเขาพนมไสร หรือยอดเขาหญิงค่ะทุกคน ค่ะให้ท่านเห็นบรรยากาศโดยรอบของวัดพนมศิลารามนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้นะคะ เป็นวันอาทิตย์เนาะที่บัวบุษบงมาบันทึกภาพนี้นะคะ ก็ไม่มีคนเนาะ ไม่มีผู้คนมาตรงนี้นะคะก็เลยเงียบๆหน่อยนะคะ วัดก็ปิดนะไม่เห็นมีพระเนาะ เนี่ยค่ะโบสถ์ก็ปิด ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องราว การแสดงพุทธประวัตินะคะ ตอนพระพุทธเจ้าประสูติค่ะ ค่ะและในคลิปนี้นะคะบัวบุษบงก็ได้พาทุกท่านมายังวัดพนมศิลารามซึ่งอยู่บนยอดเขาพนมไสรหรือยอดเขาหญิงนะคะคือในบริเวณนี้นะคะคุณผู้ชมก็จะมียอดเขาอยู่3ยอดค่ะคือยอดเขาพนมไสรเป็นที่ตั้งของวัดพนมศิลารามแล้วก็ยอดเขาพนมกรอซึ่งเป็นที่ตั้งของอนุสรณ์สถานพระราชวุฒาจารย์หลวงปู่ดูลอตุโล และก็ยอดเขาพนมเปราะหรือยอดเขาชายซึ่งเป็นที่ตั้งของพระพุทธสุรินทรมงคลนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะส่งมอบกำลังใจให้กันด้วยค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งและขอขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจที่ส่งมอบให้กันมาโดยตลอดนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ